นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เผยความในใจเกี่ยวกับ ปัญหาหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ดังนี้เชิญรับฟังครับ
ครับต้องขอบพระคุณท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และทีมอาจารย์ทีมวิชาการทีมแพทย์ที่ได้กรุณาจัดให้มีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบห้า ปีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คงไม่มี ประเด็นใดที่น่าจะตรงใจพี่น้องประชาชนมากเท่ากับการ ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ท่านตั้งหัวข้อไว้ดีมาก รับมือรู้ทันป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า อันนี้ถูกต้องครับ เราคงรับมือไม่ถูก ไม่ว่าเรื่องอะไร ถ้าเราไม่รู้ว่าเรากำลังคุยกับอะไร นะ เราคง ทำอะไรไม่ได้ ถ้าเราไม่รู้ทันว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันมาจากไหนนะสุดท้ายเราก็ไม่มี ไม่มีองค์ความรู้ที่จะป้องกันอะไรเลย นะ ผม อยากให้เรา ต้องใช้คำว่า คุยกันในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง เอาความจริงมาคุยมาเล่ามาถกกัน แล้วก็เลิกมโนเลิกจินตนาการ เลิกละคร ด่าคนแล้วมีความสุขเนี่ยต้องเลิกนะฮะ พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดมาเอาเท่าที่เห็นตัวเลขเท่าที่มีเครื่องวัดไม่เกิน ยี่สิบ ปีเนาะ นะครับ เราต้องแยกให้ออกว่ามันเกิดจากอะไร นะครับ ก็จริงๆก็แยกไม่ยากนะ มันเกิดจากการเผาในประเทศกับ แล้วก็เกิดจากการเผานอกประเทศ การเผาในประเทศก็แยกไปให้ย่อยอีก ก็เกิดจากการเผาในเชียงใหม่ เอง ไม่เคยปฏิเสธว่าไม่มี มีครับ พอแยกให้ออกเหมือนเรารู้ทัน ว่าเขาคืออะไร เราจะได้รับมือเขาถูก ถ้าการเผาใน ประเทศในเชียงใหม่เนี่ย มันอยู่ในมือเรา ถ้าเราไม่ป้องกัน ถ้าผมไม่ทำอะไรเลย แบบที่เมื่อกี้คุณหมอได้กรุณาสะท้อนอีกมุมหนึ่งว่า เออผมตั้งใจทำงานเนี้ย ซึ่งไม่ใช่ผมคนเดียว เราใช้คำว่าทีมเชียงใหม่ดับไฟป่าเนี่ยเหนื่อยด้วยกันเนี่ย ฝ่ายป้องกันไม่ให้มันเกิด ก่อนจะมาถึงมือหมอในเดือนมีนาคม ทุกวันนี้พวกเราเนี่ยต้องบอกว่า แทบจะเป็นไก่ย่างห้าดาว นึกสภาพออกไหม กลางวันอยู่กับแดดร้อนๆ น้องๆผมก็หมื่นคน กลางคืนนึกว่าจะเย็น ก็ไปเจอไฟที่มันกำลังลุก เปรียบตัวเองเหมือนไก่ย่างห้าดาว แล้วมันไม่ใช่แบบว่า เราจะจับผู้ร้าย นั่งเฝ้ายาเสพติดเนี่ย วันหนึ่งไม่เกินเจ็ดวันเดี๋ยวก็ได้ละ มันจบไปเป็นจ๊อบจ๊อบ แต่ฝุ่นเนี่ยการเผาเนี่ย ถ้าเอาพูดแบบความจริงเลยนะ ไม่ต้อง โลกสวยนะ หมดฝนก็จุดแล้ว ถูกไหม ฝนหยุดตกก็จุดแล้วจุดติดไม่ติดอีกเรื่องหนึ่ง จุดติดครับแต่ติดยากติดง่าย เราก็ต้องยอมรับว่า อย่ามาบอกเลยว่าของจริงมีนา พอปีที่แล้ว เริ่มสิบห้ากุมภาเผากันตั้งแต่สิบห้าอะไรนะก่อนปีใหม่สิบห้าธันวาเขียนด่าแล้ว ตกลงจะเอาอะไรกันแน่ อันนี้คือรู้ไม่ทัน ไม่รู้ทันและไม่รู้จริงแล้วก็พูดสักแต่พูด มันทำให้คนทั้งสองล้านคนหลงประเด็นนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเอาใจใครแต่ผมพูดว่าเพื่อให้เราเนี่ย เข้ากับประเด็นวันนี้รู้ทันครับ ถ้ารู้ไม่ทันไม่มีวันแก้ปัญหาได้ อ่า ถ้าเรารู้ว่าการจุดเนี่ยมันมีตั้งแต่ หมดฝน แล้วก็เดินเข้าหาการจุดให้เขาไม่จุด มันก็จะควบคุมการจุดได้ ปีที่แล้ว ในที่ประชุมบอก ขอสิบห้ากุมภา ผมก็ตามที่ประชุมผมไม่ได้ว่าอะไร ความเห็นส่วนตัวเป็นยังไงไม่รู้ไม่บอก บอกในที่ประชุมไปแล้วแต่มติที่ประชุมมาสิบห้ากุมภาเอ้าเอาตามนั้น ดีไม่ดีรับผิดชอบร่วมกันครับไม่มีการโทษกัน ให้เผาไม่เกินวันละห้าสิบจุดมันก็คุมกันได้นะก็ห้าสิบจุดนะ ไปดูดิค่าเฉลี่ยปีหก หกหก แต่รู้สึกว่าทำไปแล้วมันก็ยัง ไม่ดีพอ อยากให้ทำให้ดีกว่านั้น เอางั้นปีนี้ ให้ฉลองปีใหม่ให้เต็มที่เลย หลังปีใหม่ปุ๊บสามมกราผม ออกคำสั่งเพิ่มเติมจากมติที่ประชุมไม่ได้ขัดนะแต่เป็นเป็น top up มาตรการเสริมให้ไปควบคุมการเผาในพื้นที่เกษตร ถามว่าคุมได้แค่ไหน ไปดูดาวเทียม burn scar พื้นที่การเผาเดือนมกราคมเหลือแปดสิบไร่ เอ๊ะเอ๊ะใช่หรือเปล่าผมเอ๊ะเลยนะเฮ้ยนี่เชียงใหม่นะแปดสิบไร่ดาวเทียมเสียหรือเปล่าเป็นไปไม่ได้ให้ recheck แล้ว recheck อีกเขาก็ตอบกลับมาว่าแปดสิบไร่จริงๆ คือมันไม่มีการเผาเลย กับจังหวัดเชียงใหม่ทั้งสิบสองล้านไร่เนี่ยเหลือแปดสิบไร่มันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ถูกเลยอ่ะ มันไม่ใช่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะมัน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าไม่มีการเผาเลยเราถึงได้เห็นอากาศที่สะอาดทั้งเดือนมกราคม ต่อเนื่องมาจนถึงกุมภาพันธ์ เอาแค่อ่ะวันสักวันที่ยี่สิบกว่า เอาสักห้าวันสุดท้ายแล้วกันที่เริ่มเริ่มเริ่มเผาแล้ว จากปีที่แล้วกุมภาพันธ์เนี่ยต้องไฟไหม้สัก สองแสนเจ็ดหมื่น ไร่ ปีนี้คุมให้เหลือ หกหมื่นแปดพัน ไร่ มันน่าพอใจไหม มันไม่ดีที่สุดหรอกครับ มันไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เพราะเราเล่นกับใคร เราเล่นกับคนเผาซึ่งเยอะไปหมด แล้วก็เขาก็ไม่ถึงไม่เราไม่ทำร้ายเขาไม่ได้แหละ ก็ต้องพยายามห้ามนะ จับบ้าง ดำเนินคดีบ้าง แต่ใช้ความรุนแรงก็ไม่ได้ บางคนก็บอกดราม่ามาอีก ไม่เข้าใจวิถีชีวิตเขา ผมเนี่ยเข้าใจคนทุกคนนะ คนเชียงใหม่สองล้านคนเป็นประชาชนของผม ไม่ให้เขาทำผมก็หาทางออกให้ เออ ไม่ให้เผาก็หารถไถให้ หาน้ำมันให้ ไม่ให้เข้าป่าก็หางานให้ทำ มันถูกไหมล่ะ มาสนับสนุนมาช่วยกันดีกว่า แล้วเราถึงจะป้องกันได้ ป้องกันอะไร ป้องกันการเผาครับ อย่างแรกเลย หมอจะได้เหนื่อยน้อยหน่อย หมอจะได้เหนื่อยช้าหน่อยนะครับ แล้วก็ยังไงมันก็มาไอการเผาที่รุนแรงจนควบคุมไม่ได้เนี่ย ต้องบอกว่ามันอยู่นอกมือเรา ก็คืออยู่นอกประเทศของเรา ยังไงก็มาครับ อันนั้นไม่ต้องมาด่าผมนะ ใครด่าผมเรื่องการเผานอกประเทศนี่ เออต้องตั้งสติคิดดีๆก่อนนะฮะ ถ้าผมไปจุดไฟถ้าไม่ขีดสักก้านหนึ่ง เออ ค่อยมาด่าผมนะฮะ การควบคุมการเผาในพื้นที่ของเราเนี่ย มันอยู่จนกระทั่งแบบมกรากุมภาไม่มีเลย จนคนจากนอกจังหวัดเชียงใหม่ รัฐบาลยังยกให้เป็นเชียงใหม่โมเดล มาดูสิ เออ คนที่มองอย่างความเป็นจริงก็เห็นเขาก็ เออ บอกไว้ แล้วเดี๋ยวมาถอดบทเรียนกัน เอาไปทำให้ดีขึ้นต่อปีหน้า ไม่ได้บอกว่าดีที่สุด แต่มันต้องดีต่อไป เอาไอ้สิ่งที่บอกว่าให้มันใช้ได้แล้วนะ มันบวกมาแล้วนะ เอาไปทำดีต่อไป ไม่ใช่มานั่งดิสเครดิตกันด่าบ้านเกิดตัวเอง โอ้ น่าเสียดาย ผมไม่ไม่สวนใครกลับหรอก แต่บอกน่าเสียดายที่เกิดมา แทนที่จะช่วยกันทำ เอาน้ำลายมาดับไฟ อันนี้บอกตรงๆจากใจเลยนะ อ่านข่าว ไม่ใช่ข่าวหรอก อ่านเพจที่คนดับไฟป่าเขาเขียนน่ะ ผมอ่านแล้วผมน้ำตาร่วงเลย เขาบอกน้ำลายดับไฟป่าไม่ได้ เลิกเถอะ โอ้ ถ้ามีสติก็ช่วยไปอ่านเขาบ้างเถอะเนาะ เราแทบจะเป็นไก่ย่างห้าดาวกันอยู่แล้ว <laughs> จะมาบ่นอะไรกันนะกันหนานะครับ มันดีครับ ดีขึ้นกว่าเดิม ไม่ได้ดีที่สุด หายไปจนถึงสีฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรารู้ แต่มันไม่ได้แย่เหมือนปีที่ผ่านมา ก็ต้องยอมรับแบบที่คุณหมอบอกนะครับ แล้วเมื่อเดือนมีนาคมมาถึง เราก็รู้ว่าเราจะเจออะไร กาดไม่ได้ตก และก็ไม่ได้เพลี่ยงพล้ำ เราประเมินกันอยู่แล้วว่ามีนาคมเป็นเดือนที่เราจะต้องเจอเพื่อนบ้านให้ของแถม เราก็ทำกัน อย่างแรกคือควบคุมการเผาในพื้นที่ของเรา ให้มากที่สุด แต่เราก็ต้องยอมรับว่าการเผาในพื้นที่ของเรา ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่พูดยังไงก็ไม่ฟัง ถูกไหม ฉันก็จะเผา ถ้าจะช่วยกันไปช่วยพูดกับคนเผาให้เขาเลิกเผาอะมันก็จบแล้ว อย่าไปด่าคนดับไฟเลย เขาไม่ได้จุด ด่าไปมันก็ไม่ได้เกิดผลอะไร มันเสียกำลังใจเปล่าๆโอเค เผามา แทนที่เมื่อก่อนไหม้เป็นสัปดาห์ไหม้เป็นเดือนที่พวกท่านเรียกว่าไฟแปลงใหญ่ ผมไม่ปล่อยให้เกิดไฟแปลงใหญ่อีกเลย พันไร่หมื่นไร่ที่ไหม้ต่อเนื่องจากไม้ขีดก้านเดียว ไม่มีให้เห็นอีกแล้วในปีนี้ เออพอใจไหม นะเราให้นโยบายดับให้ได้ภายในหนึ่งวัน แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดับได้ครับ ยกเว้นที่เป็นหน้าผาเป็นภูเขาสูง อันนั้นมันต้องข้ามวัน มันต้องยอมรับมันยากฮะ มันไม่ใช่พื้นที่ราบ มันไม่ใช่พื้นที่เกษตร ระดมสรรพกำลังมากมาย ทั้งคนทั้งฮอ โอ้ยสารพัด ก็ทำให้มันแบบลดการเผา ลดควัน ลดฝุ่นให้มากที่สุด เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่ค่า พี เอ็ม จะไม่สูง หรือมันจะไม่ทำให้เราแบบเจ็บป่วยเยอะ คุณหมอจะได้เดือดร้อนน้อยหน่อย เดือดร้อนช้าหน่อย อันนี้คือความตั้งใจ แล้วก็อ่านงานวิเคราะห์งานเป็นทีละสเต็ป ถ้าควบคุมการเผาได้ มันจะยังไม่เกิดขึ้นเหมือนมกราคมกุมภา แต่พอเดือนมีนาเนี่ย เราควบคุมการเผาของเราได้ดีแค่ไหน มันยังมีฝุ่นเข้ามาแน่นอนนะครับ เราก็มาดูเรื่องสุขภาพกันนะ การเจรจากับเพื่อนบ้านมีไหม มีครับ ผมเนี่ยกับทหารเนี่ย คุยทั้งกงสุลทางการทูต คุยทั้งกองกำลังฝั่งตรงข้ามทุกรูปแบบ บางเรื่องทำเป็นข่าวให้เห็นได้ บางเรื่องคุยในทางลับบอกไม่ได้ แต่ทำให้รัฐบาลก็เจรจาให้นะ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกนโยบายชัดเจน ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ปีหน้าอาจจะพิจารณาเรื่องการนำเข้า พืชผลเกษตรเชิงเดี่ยวที่เผา อีกสองวันถ้าตามข่าวไปดูสิ ประกาศจากรัฐรัฐรัฐหนึ่ง รัฐอะไรนะ ชาหรือไทยใหญ่ไม่รู้จำไม่ได้ ประกาศห้ามเผา อย่างน้อยเขาก็มีการตอบสนองกลับมา ไม่เคยมีนะ รัฐเพื่อนบ้านเนี่ย ไม่เคยมี ไม่เคยมีการประกาศห้ามเผาเป็นเอกสารแบบนี้ ประกาศมาแล้วครับ แต่การควบคุมได้แค่ไหนก็อีกเรื่องนึง แต่อย่างน้อยเขาก็ตอบสนองกลับมา อันนี้คือสิ่งที่ทำก่อนจะมาถึงมือหมอ และเมื่อมาถึงมือหมอ เอ่อ ต้องบอกว่าไม่ได้มาคุยกับหมอวันนี้หรอก ผมคุยกับหมอมาตลอดตั้งแต่หน้าฝนแล้วล่ะ ว่าเราจะรับมือกันยังไงในกรณีที่ค่า พี เอ็ม มันก็ยังขึ้นอยู่ เราก็ตี in the worst case ในกรณีที่มันแย่มันเลวร้าย เราจะดูแลประชาชนอย่างไร เราทำกันมาตลอด ไม่เคยละเลย และก็ไม่เคยนิ่งนอนใจ ก็ผมคงทำให้คุณหมอ พูดความไม่จริงไม่ได้ หรือมากล่าวสรรเสริญเยินยอผมไม่ได้ ถ้าผมไม่ได้ร่วมทำงานกับคุณหมอมันนาน นานแสนนานเลยนะฮะ ไปเดินดูที่ตึก คนที่เอาแต่ใช้น้ำลายเคยไปดูกับผมไหม ค่ำๆดึกๆนะดูตั้งแต่ระหว่างก่อสร้าง จนกระทั่งมันแล้วเสร็จใช้ได้ลดฝุ่น ที่ตึกสุจินโนที่จะพูดถึงกันวันนี้ ทำได้ดีมากๆแล้วก็มีการขยายผลไปยังอาคารต่างๆแต่ไม่แน่ใจว่าที่เนี่ยเป็นห้องลดฝุ่นหรือยังแต่ว่าหลายๆที่เนี่ยภาคเอกชนเข้ามาร่วมสนามบินเนี่ยเป็นอาคารลดฝุ่นได้แล้ว หลายๆที่เรากระจายไปไม่ได้มาทำวันนี้ถ้าทำวันนี้ทำไม่ทันครับทำกันมาตั้งแต่หน้าฝนนะอันนี้คืออีกหนึ่งความพยายามที่จะ รู้ทันเพื่อแยกให้ออกว่าการเผา เกิดขึ้นที่ไหนบ้างอยู่ในมือเราไหมหรือหรืออยู่นอกมือเราเราทำอะไรไม่ได้ รับมือให้ทัน ถ้าอยู่ในมือเราเรารับมือก็คือกดมันให้อยู่ไม่ให้เผาเลยได้นานแค่ไหนอ่ะสองเดือนเดือนที่สามเมื่อกดไม่อยู่ก็ดับให้เร็วที่สุดมันก็มี อยู่ทหารอยู่นี้ต้องใช้ว่ายุทธวิธีที่แตกต่างกันไปให้เหมาะสมกับ กับข้าศึกนะแล้วก็เมื่อฝุ่นมันต้องมาเรา รับมือเรื่องสุขภาพเป็นสำคัญวันนี้มีทั้งห้องลดฝุ่นมีทั้งการตรวจสุขภาพหน้ากากอนามัยที่ไปแจกจ่ายเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็การให้คำแนะนำเรื่องสุขภาพประชาชนต่างๆใครบอกว่าเจ็บว่าป่วยแค่ไหนดูแม้กระทั่งเขียนลงเพจ ดูแม้กระทั่งออกสื่อ ON LINE ผมบอกท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประสานคุณหมอไปเช็คเลย จริงไม่จริงถ้าจริงไปดูแลเขาไปเอามันตัวมารักษาที่โรงพยาบาลอย่าให้เขาบ่นอยู่บนหน้าจอผมไม่ต้องการผมห่วงประชาชนของผมทุกรายจะทำแบบนี้นะก็ก็ตั้งใจที่จะดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดเป็นเจตนาเดียวกันกับทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ทำให้พี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่มีสุขภาพที่ดีที่สุดครับโครงการนี้เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อชุมชนต่อคนเชียงใหม่ต่อประเทศชาติของเราในภาพรวมหลายๆจังหวัดหันมาดูเชียงใหม่นะเขาเตรียมการกันอย่างไรวันที่ผมประกาศเรื่องห้องลดฝุ่นกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ย วันนั้นเช็คดูแล้วทั่วประเทศยังไม่มีใครทำเลย เชียงใหม่เนี่ยเมืองแรกในประเทศไทย นี่คือการเอาใจใส่และเตรียมความพร้อมตลอดเวลาของผู้ปฏิบัติงานทุกกลุ่มตั้งแต่ฝ่ายป้องกันการเผา ฝ่ายประเมินสถานการณ์ฝ่ายดับไฟฝ่ายดูแลสุขภาพฝ่ายรักษาพยาบาลต่างๆเนี่ยเรามีครบก็นี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจของทีมเชียงใหม่ดับไฟป่าและดูแลสุขภาพซึ่งต้องขอชื่นชมยินดีกับโครงการนี้ครับขออวยพรให้การจัดงานนิทรรศการนี้ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนื่องในโอกาสครบรอบ หกสิบห้า ปีเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคนเชียงใหม่ให้มากที่สุดครับขอขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอบพระคุณท่านนิรัตน์พงศ์
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการ